ครั้งแรกของการจัดเต็มในการใส่ชุดไทยตั้งแต่เข้าวงการมาเลยพี่ต่าย
เอ่อใส่ชุดไทยเคยทะเคยเคยใส่ค่ะแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จัดเต็มแบบนี้เพราะว่าเรามักจะคุ้นเคยกับการใส่ชุดกู้ภัย
ค่ะ ใช่มันมันแปลกๆไหมฮะหรือว่าชอบชอบลุคอย่างนี้
<laughs> คือชอบค่ะชอบค่ะเพราะว่าไม่เคยใส่เลยแต่ก็เคยคิดนะคะว่าอยากจะแต่งตัวแบบนี้บ้างแต่ความลำบากเนี่ยก็ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำพี่ต่ายเข้าไม่ได้คือมันยากมากจนต้องแบบทักไปถาม costume อะว่าพี่ต่ายจะพี่ต่ายจะต้องนั่งขอโทษนะคะจะต้องนั่งชักโครกยังไงอะแล้วมันอยู่ในห้องน้ำคนเดียวแล้วข้างในมีเอ่อกางเกงขาสั้นอีกใช่ไหมคะ อยากทำท่าให้ดูนะแต่ให้จินตนาการเอานะคือมันยกไม่ได้เลยค่ะคือตรงนี้มันแข็งไปหมดเลยแล้วก็แบบในการที่จะเนี้ยประมาณห้านาทีอ่ะกว่าจะนั่งทำเอ่อธุรกิจเอ้ยธุรกิจธุระส่วนตัวได้
เหมือนซ้อมใส่ชุดไทยเลยไหมคะเหมือนซ้อมใส่ชุดไทยเลยไหมคะ
อะไรนะคะ ใส่ชุดไทยมันง่ายมันง่ายกว่านี้
ซ้อมซ้อม ซ้อมต้นๆเออว่าเดี๋ยวจะได้ใส่ชุดไทยแบบ
ในอนาคต เผื่อชุดไทยงาน
อุ้ย
เออจะมีงานมงคลอะไรอย่างนี
มงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนคำถามได้ไหมคะยังค่ะ
้ เออ
ยัง
เขามีแยมแยมบ้างยังคะ
แย้ม
แยมแยม
แย้มแย้ม
มีแต่แย้มฝาโลงรู้แย้มฝาโลงไม่มีแย้มเรื่องนั้นค่ะยังยังยัง
จริงๆพอเรา lucky love แล้วเราแบบไม่อยากมีแผนแต่งงานไหมอะไรเงี้ย
คือ อันนี้ต้องไปถามผู้ชายนะคะพอดีเป็นผู้หญิงก็แค่นี้ก็ประเจิดประเจ้อเกินไปแล้ว
อ่า ไม่แต่ถ้าส่วนตัวจริงๆแล้วอยากแต่งไหมคะ
คือพี่ต่ายว่าอยากจะทำอะไรให้มันแบบเป็นแบบประเพณีเล็กๆน้อยๆเอาพองามค่ะก็พอแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามประเพณีแบบว่าเหมือนแบบผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยพอละค่ะ
แต่ว่าเหมือน ค่ะ แต่เหมือนช่วงนี้พอเราทำงานปอเต็กตึงเนาะก็จะเห็นพี่ใช่ใช่ก็เห็นพี่ต่ายแบบธรรมะธรรโมมากขึ้นมูเตลูเยอะขึ้นสวดมนต์อะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมกตัญญู เพิ่งกลับมาจากอินเดียแล้วก็เนปาลค่ะใช่
ค่ะ ทำไมถึงแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ต่าย
คือจริงๆแล้วเราก็เป็นสายบุญน่ะเอ่อเขาเรียกวัดก็เข้านะ
ค่ะ
อะอะไรก็ก็ก็เป็นปกติธรรมดาเออนั่นแหละก็คือเราเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยการที่เรามีธรรมะมันทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น
อ่า
ค่ะ
พอยิ่งเราโตขึ้นแล้วเนี่ยมันการมีสติอยู่กับตัวเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะได้แบบว่าไม่สุดโต่งเหมือนเมื่อก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราแบบอาจจะหนึ่งสองสามแล้วค่อยพูดหนึ่งสองสามแล้วค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยก้าวย่างอย่างมีสติ
ค่ะ
แล้วการมีแฟนทำให้เรามีสติมากขึ้น
สติแตก <laughs> คือการมีแฟนอ่ะมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยต้อง control ตัวเองเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกแฟนว่าก็ต้องต้องคบกันอย่างมีสติอ่ะคบกันแบบผู้ใหญ่อ่ะค่ะอืม
แฟนเป็นสายบุญด้วยไหมคะพี่
บุญหรือบาป ก็เป็นสายบุญนะเขาชอบทำบุญค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็พาเราไปปฏิบัติธรรมเหมือนกันค่ะ
อืมส่วนใหญ่ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนบ้างคะอินเดียเลยหรือว่า
คืออันนี้เพิ่งกลับมาจากอินเดียก็ไปกับคุณหมอชลทิศนะคะแล้วก็ไปกับแม่ตุ๊กดวงตาพี่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเพิ่งกลับมาไม่กี่วันนี้เองแล้วก็วันที่สิบสองเนี้ยก็เลยบอกกับทางพี่ตั้มว่าอยากไปปฏิบัติธรรมให้ไปส่งหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ถามว่าอยากจะไปบวชที่ไหนไหมเขาจะไปส่งแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไปด้วยนะอ่ะอยู่ๆก็จะไปส่งเฉย
อืม ค่ะ ใกล้วาเลนไทน์เลยสิบสองสิบสามสิบสี่
ๆให้ผ่านวัด ใช่ใช่สิบสองคิดว่าสิบสอง
คือบวชปฏิบัติธรรมวันวาเลนไทน์เลยไหมคะ
ไม่ถึงค่ะวันวาเลนไทน์ก็ไป ไปไปดินเนอร์
อ๋อ
แต่ว่า
มีมีแผนแล้ว
แล้ว ปีนี้
เออ
วาเลนไทน์ปีนี้เราจะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
แล้วถ้าเขามีเซอร์ไพรส์ในวันวาเลนไทน์ล่ะคะเพราะตอนนี้สวยขึ้น
ไม่รู้ อย่า
เตรียมนิ้วเรียบร้อย
ไม่เราเราไปคิดแบบล่วงหน้าไม่ได้เราต้องอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติเราไม่เราบางทีเขาเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
แล้วถ้าเขาเซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะพี่ทำไงอะคะ
ให้ถึงวันนั้นก่อนเราค่อยว่ากัน
เห็นว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้เขาดูชุดแต่เมื่อกี้แบบวิดีโอคอลให้
เออ
ใช่โอน
ดูชุดแล้วเขาก็
โอนนักข่าวอะติสื่อตัวดีเลย
เขาว่าไงบ้างคะพี่ตั้มว่าไงบ้าง
เขาก็ชมก็มีคนเดียวเขาก็ชมว่าสวยตลอดแหละ
เออ จริงๆเพราะว่ามีความรักหรือเปล่าเราถึงไป
อ๋อจริงๆเราไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีความรักหรือเปล่าค่ะเพียงแต่ว่าคือด้วยความที่เราอายุมากขึ้นแล้วหรืออะไรเงี้ยทีนี้พอเราไป consult กับคุณหมอหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออก็ลองดูเพราะว่าคนมักจะคิดว่าแต่สายธารไม่เคยทำศัลยกรรมเลยคนก็คิดแบบนี้แต่ทีเนี้ยพอไปทำแล้วคือเรามีหน้าเดียวอะเนอะพอไปทำแล้วมันออกมาแล้วผลผลที่ออกมาก็เกินคาดหรืออะไรเงี้ยเราก็ก็โอเคอะค่ะพอเพราะว่าทำบุญอาจจะสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้พอทำหน้าสวยสวยชาตินี้เราก็เลยไปทำบุญที่เนปาลและอินเดียเลย
คือ
เขาห่วง
เออ
สวยขึ้น
มากขึ้นไหมคะ
ร่วมกัน อะไรนะคะ
เขาห่วงมาก
อันนี้ต้องไปถามเขาว่าเป็นผู้หญิงประเจิดประเจ้อพูดมากไปก็ไม่ดีเพราะว่าที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยก็เปิดเองแล้วก็ดูดูข้างรักอะทุกคนบอกข้างรักแต่พี่ตั้มบอกเปล่าข้างใคร
อืม เขาว่ายังไงบ้างคะกับสาวข้างรักอย่างเรา
แล้วอย่าง
คือจริงๆแล้วอะอยากจะบอกว่าเราไม่ได้ข้างรักเราเป็นคนที่แบบ skinship เนอะเป็นคนเปิดเผยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งจริงๆแล้วเบื้องหลังเมาได้เหรอ
อืม
ได้
ไว้เออเป็นเป็นสื่อเหมือนกันไม่อยากพูดอะคือจริงๆแล้วอะ คนที่แบบข้างจริงๆอะคือพี่ตั้มเขาจะเป็นคนที่แบบว่าโทรหาเราทุกวันวิดีโอคอลตลอดแล้วเวลาเขาออกไปทานข้าวกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าวิดีโอคอลหาเราจนเพื่อนบอกว่าถ้าออกมาอย่างเงี้ยจะออกมาทำไมอะ
เออ เออ เออ
เราก็บอกเขาว่าจริงๆออกไปหาเพื่อนอะนั่งทานข้าวไม่ต้องแบบแอบถ่ายอยู่ปะเนี่ย ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบวิดีโอคอลหาเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่อย่างสมมติพอวันวาเลนไทน์ไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรไหมแล้วเราล่ะจะมีจะเซอร์ไพรส์อะไรเขาไหมอะไรเงี้ย
เราอะมีอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนที่แบบ
อ๋อ
เราเป็นอะไรที่แบบ
แล้วเราเล่นใหญ่ไหมคะวันวาเลนไทน์นี้
เราสามารถทำแบบว่าเล่นเล็กๆแต่ให้มันดูเหมือนใหญ่ได้
เออ
นี่อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าอย่าอ้วกอย่าหมั่นไส้ใครใครอยากอ้วกไปขอกระโถนอาจารย์เบียร์ก่อนนะคือคืออยากให้ทุกคนเห็นว่าคือบางบางคนเนี่ยเขาก็แบบอาจจะหมั่นไส้ก็มีแต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยจริงๆคนมันรักกันนะเนาะ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าให้มองว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่แล้วความรักอะมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะใครเวลามีความรักก็เราก็ต้องยินดีกับคนอื่นเราอยากเห็นคนรักกันมากกว่าก็คืออย่าหมั่นไส้เลยเพราะว่าอายุรวมกันเราก็จะร้อยแล้วอะค่ะมันเราจะอยู่กันได้กี่ปีใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีจริงหรือเปล่าเพราะต่ายจะย้ำคำนี้เสมอว่าเวลาที่เรามีความรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนหรือครอบครัววันนี้มีโอกาสที่ได้บอกรักกันบอกบอกบอกไปเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงไหมหรือจะต้องมาเคาะลงบอกกันในวันที่เราไม่หายใจมันไม่มีประโยชน์แล้ว อืมแล้วใครมีความรักเราก็หัดยินดีกับเขาด้วยมันไม่ยากหรอกกับคำว่าแบบยินดีด้วยนะ แทนคำว่าเดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็ไปไม่รอดใจเขาใจเราเราว่าถ้าเป็นเราอ่ะใช่ไหมแล้วมีคนมาบอกอย่างเงี้ยสำหรับต่ายไม่เป็นไรนะเพราะว่าภูมิต้านทานแต่เยอะแต่ต่ายไปถึงว่าเวลาที่เราไปเจอแบบใครก็แล้วแต่เราหัดยินดีกับคนอื่นหัดอนุโมทนาบุญกับคนอื่นหรืออะไรมันไม่ยากหรอกเรื่องแบบนี้มันจะทำให้เอ่อคนเห็นด้วยว่าเราอ่ะพื้นฐานเราเป็นคนจิตใจยังไงเออ
พี่ต่าย
สาวๆบางคนเขาก็แบบเอ๊ะมองคู่รักพี่ไทยหวานแข่งกัน
โอ้ยอมยอมคู่พี่ไทยเขาไปเถอะอันนั้นเขารุ่นพ่อแล้ว <laughs> รุ่นพี่แล้วเขาเป็นพี่ชายที่เราเคารพรักซึ่ง
เขาหวานกว่ายังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อุ้ยพูดไม่ได้
เอาที่พูดได้
เอาเอาอย่างนี้ที่พูดได้เนี่ยเรื่องที่เราเราก็เห็นมานานแล้วแหละเราก็รู้มาสักพักแล้วแหละสิ่งที่เขาทำเนี่ยความรักของพี่ท็อปพี่ไทยมันเป็นความรักที่เขาเกื้อเกื้อกันที่ทำเพื่อสังคมอย่างของต่ายกับของตั้มก็คือทำเพื่อสังคมเหมือนกันของพี่ไทยกับของน้องทับทิมเนี่ย
อ่า
เขาไปร่วมกตัญญูด้วยกันหลายๆภาพที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นแต่เราเห็นอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือเขาช่วยกันน่ะน้ำท่วมเอยแจกของเอยอะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่น่ารักมากเพราะฉะนั้นก็ใช้คำว่ายินดียินดีกับเขาด้วยหรือคู่ของต่ายก็ตามหรือคู่ของใครก็ตามอย่าไปพูดว่าเดี๋ยวก็เลิกกันเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยคือ หัดแสดงความยินดีกับคนอื่นบ้างแล้วชีวิตจะมีความสุข
อย่างอาการคลั่งรักของของเขาที่ทำให้เรารู้สึกแบบเขินมากๆมันมี moment ไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ของเขาเหรอคะ
ของเขาที่แบบคลั่งรักกับเราแล้วทำให้เราเขินมากๆอะไรเงี้ย
คือ คือจริงๆแล้วว่า เขาเวลาเราเราไป ทำงานกับร่วมกตัญญูอ่ะมันไม่เขาไม่ได้ไปสวีทหวานกันหรอกทุกคนมันไปช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ แต่มันดูเป็นภาพน่ารักใช่ไหม
มันจะเป็นภาพที่แบบอุ๊ยขอโทษนะพูดได้ไหมเนี่ยเราก็แอบ
ได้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 
แต่ละพี่ไทยขออนุญาตนะคะน้องทับทิมขออนุญาตเราก็เห็นเขาแบบว่าหันมามองหน้ากันแล้วก็แบบ แบบ เออแค่นี้ก็รู้กันแล้วอ่ะก็ยิ้มยิ้มหวานหวานให้กันอะไรเงี้ยแล้วก็
แล้วเราสังเกตใช่ไหมคะ
เราอู้อย่าไปเรียกว่าสังเกตมันจะกลาย <laughs> มันจะกลายเป็นดูแบบเรื่องของชาวบ้านมากเลยนะ เหลือบไปเห็นพอดีดีกว่า เอออย่าไปพอสังเกตเดี๋ยวอีกหน่อยเวลาไปไหนเขาบอกอุ้ยตายมาแล้วเขาก็ไม่กล้าแล้วอ่ะจริง
อ่าอ่าให้นิยามความรักของตัวเองหน่ ที่ทุกคนมองว่ามันก็เลยแบบคลั่งรักแต่มันจะกลายเป็นคลั่งไคล้หรือมันจะกลายยังไงเรามองว่ายังไง
มันจะเป็นมันจะเป็นคลั่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นความรัก ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่ายเคยบอกไว้ในรายการรายการหนึ่งนะคะว่า รักไม่เป็นการเสียศักดิ์ศรีหากมอบให้คนรู้ค่า รักไม่มีน้ำตาหากว่ามั่นคง รักไม่ท้อแท้พ่ายแพ้หากไม่เป็นแค่ความหลง รักจะยืนยงหากมั่นคงและเข้าใจ ขอให้ทุกคนมีความรักดีๆเช่นกันนะคะ
อ่า
สุด สุดท้ายค่ะพี่ต่ายอยากจะบอกอะไรกับพี่ตั้มบ้างคะ
มงลงแล้วเออ มงลงแล้ว
คะ
อยากจะบอกอะไรกับพี่ตั้มบ้าง
อยากบอกอะไรพี่ตั้มอยากบอกอะไรพี่ตั้ม
ไม่เอาอะเขินไปบอกกันสองคนได้ไหมก็ก็อยากให้เป็นความรักที่เกื้อกูลกัน เป็นความรักที่มีเมตตาให้กันและกัน แล้วก็เป็นความรักที่ส่งพลังความรักให้กับสังคมด้วยกับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่รักกันแค่สองคน เรารักกันแค่สองคนก็จริง แล้วเราก็ต้องรักครอบครัวของเราด้วย แล้วก็ความรักของเรามันต้องเป็นความรักที่มีเมตตาที่แบ่งปันให้กับสังคมด้วยค่ะ
ก็แสดงว่าเดี๋ยวใกล้ๆงานแต่งแล้วสิ
ยังไม่แต่ง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ให้มันค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
โอเคค่
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ะ
พี่หมีจะเอ้ยพี่ต่ายจะต้องไปหน้าเวทีแล้ว
ะ ได้